ผมชื่อเต้ย อยู่แค่ม.6 แต่ก็หาเงินได้ตั้งหลายหมื่น แค่ขายไอเทมในเกม ใครๆ ก็เรียกผมว่าเทพเต้ย
มีใครเห็นหนังสือคู่มือเต้ยบ้างอะ
อยู่นั่นไง
โหพ่อดีๆดีเต้ยหมายถึงหนังสือคู่มือเกม
แล้วแกหาดีแล้วเหรอ เจ้ย อีก4 เดือนแกจะสอบแอดมิชชั่นแล้วนะ แกคิดจะเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง อนาคตตัวเองอะ สนใจบ้างไหม
โหพ่อเต้ยอะขายไอเทมในเกมอะได้เงินมากกว่าเด็กจบมหาลัยอีกนะ
นี่แกคิดจะขายไอเทมในเกมจนแก่เลยเหรอ
เต้ยดูแลตัวเองได้แล้วกัน เดี๋ยวขึ้นไปทางข้างบนนะแม่ เฮ้ย พ่อของเต้ยไปไหน
นี่แกยังเล่นเกมอีกเหรอ
เอ้าแล้วพ่อจะห้ามเต้ยทำไมอ่ะ
พ่ออยากให้แกรู้ว่าตอนนี้อะไรสำคัญที่สุด
พี่เกมมันปิดได้ไงอ่ะ
เกมก็อย่างนี้แหละน้อง มาไปไป ที่จะปิดมันก็ปิด
จะเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลแม่
อยู่ไหนลูก ตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาล
ตั้งใจเรียนก่อนลูก เพื่ออนาคตของตัวเอง
พ่อรู้เหรออนาคตของเต้ยเป็นไง เกมอะคืออนาคตของเต้ย
แกอย่าไปหลงตัวเองให้มากนะถ้าพ่อเป็นอะไรไปอ่ะ แกคิดเหรอว่าแกจะดูแลตัวเองกับแม่ได้
จากผลการตรวจ คุณวิชัยเป็นโรค ALS หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ ซึ่งยังไม่มีทางรักษาได้
แม่
ค่ะ
อยากเข้าห้องน้ำ
ได้ค่ะ
แล้วผม ก็ได้พบกับเกมใหม่ที่ท้าทายกับชีวิตผมเอง ที่สำคัญผมแพ้เกมนี้ไม่ได้
ไปเล่นเกมเปล่า ไปแล้วนะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเต้ยแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ย เต้ยจะเป็นคนดูแลพ่อเอง
ความสำเร็จ ไม่ได้มีคุณค่ากับคุณคนเดียว แบรนด์ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย